ทองคำค่ะมาถึงจุดที่ร่วงลงมา แบบแรงๆเลยเขาบอกว่าดูเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือในรอบ 12 ปีหลังจากที่ทองคำทะยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะพี่จอย
ใช่แล้วค่ะ ใครจะไปคิดนะคะว่าทองที่ขึ้นมาแล้วทุกคนไปแห่ไปที่ร้านทองไปเพื่อที่จะไปซื้อทองคุณผู้ชม
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าคนดอยทองนี่คือเต็มเลยนะแต่ต้องบอกว่าณระดับที่ลงมาเนี่ยคือลงมาที่แถวแถว
ใช่
4,000 เหรียญ กลายเป็นว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องติดตามมุมมองทั้งทุกเจ้าเลยของโบรกเกอร์นะ เพราะเขาบอกว่าเดิมทีเขาบอกว่าอยากให้ย่อไง
ค่ะ อืม
ย่อแถวแถว 4,000 เหรียญแต่พอคืนเดียวถึง ไม่รู้ว่ามุมมองจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ใช่ค่ะเมื่อคืนเนี่ยแบบคือเขาเรียกว่านั่งดูกราฟที่เป็น Gold Future แล้วแบบว่าตกใจมากว่าแบบมันลงมาเยอะขนาดนี้แต่พอมาคุยกับพี่จอยบอกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้เพราะว่าเวลาที่กราฟมันขึ้นไปสูงๆหรือราคามันขึ้นไปแรงก็มีสิทธิ์ลงแรงเช่นเดียวกัน
ใช่ แต่ว่า 300 เหรียญในคืนเดียว
อืม
นี่คือน่าจะบอกว่าอย่างที่น้องแนนบอกอะค่ะ ลงแรงที่สุดในรอบ 12 ปีนะเพราะเราไม่เคยเห็น อย่างมากคือ 50-60 เนาะ
ใช
อันนี้ก็น่อนไม่ค่อยหลับแล้ว พอปรับมาเป็น 100 200 ก็ยังคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้น
อืม
เพราะมันอยู่ที่สูง แต่พอมาเป็น 300ปุ๊บอะ
ค่ะเอาจริงๆแนนห่วงอะไรรู้ไหมแนนอะค่อนข้างห่วงละกันแบบอย่างคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาจจะมีเงินเก็บแบบเขาอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วเอาเงินเก็บส่วนแบบส่วนใหญ่ไปซื้อทองที่หน้าร้านคือพอราคามันขึ้นเยอะเขาก็อยากทำกำไรใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเขาอาจจะไม่ได้รับความเสี่ยงเหล่านี้ได้อันนี้เป็นความเป็นห่วงมากๆเลยว่าพอตกใจข่าวว่าเดี๋ยวทองไทยวันนี้มันจะต้องไปด้วยแน่เลยอะ
ค่ะ แต่อีกหนึ่งมุมนะ
อืม
เมื่อวานนี้มีโอกาสได้คุยกับทาง GCAP เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มีต้นทุนต่ำๆ ต้นทุนต่ำมากๆเลยต่ำกว่าราคาตลาดเยอะๆเนี่ย
อือหือ
มีมุมหนึ่งก็คือถ้าปัจจัยมันยังอยู่
ค่ะ
และเราไม่ได้รีบร้อนใช้เงินอ่ะก็ถือได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของ government shutdown หรือแม้กระทั่งเรื่องของธนาคารกลางทั่วโลกยังซื้ออยู่นะทองคำ
อืม อ่ะ ใช่ค่ะ แต่มันมีเนี่ยที่พี่จอยพูดเลยคือประเด็นคือเมื่อวานนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเริ่มมองแล้วว่า government shutdown เนี่ยมันอาจจะไปต่ออีกไม่นานรวมถึงการพูดคุยกันระหว่างคุณสีจิ้นผิงและคุณโดนัลด์ทรัมป์ในเกาหลีใต้ช่วงปลายเดือนนี้ก็เปรยๆว่า
อืม น่าจะดีขึ้นไหม
ทรัมป์เขาชอบโพสต์ไงเขาชอบโพสต์อะไรก็ตามแบบเนี้ยแล้วแบบเราก็คือต้องตามเขาแหละเพราะเขาเป็นคนหลักสำคัญต้องยอมรับว่าทำให้ราคาสินทรัพย์ต่างๆในโลกใบนี้มันเกิดขึ้นแบบขึ้นลงสวิงแรงขนาดเนี้ย
ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยการดิ่งลงของทองเมื่อวานนี้จะเป็นแค่การปรับฐานหรือว่าเปลี่ยนแนวโน้ม
อืม ใช่ค่ะขออีกนิดเดียวก็คือ เรามีโอกาสคุยกันบ่อยเนาะถ้าทองลงมาถึงจุดไหนที่มีความน่ากังวลอันนี้ฟังมาจากหลายๆคนนะคะคือ 3,900 เหรียญนะ คือมันอีกนิดเดียวเท่านั้นก็มีโอกาสที่คุณผู้ชมขอให้ตั้ง stop loss กันให้ดีแล้วกันสำหรับคนที่เล่นเป็นแบบ
Trading
trading แต่คนที่ซื้อทองที่เป็นทองแท่งตามหน้าร้านเนี่ยก็ให้มีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้เพราะว่าเราเริ่มเห็น การลงของทองหนักๆแบบนี้แล้วนะคะ